ค่ำคืนนี้ ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่น พี่ก็จะลาเจ้าไป พี่คนมอนหมิ่น พลัดถิ่นมาไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจสาลิกา ค่ำคืนนี้ พี่ไร้ที่ซุกหัวนอน ขอเพียงพักผ่อน สักคืนเถิดนะแก้วตา เพียงอาศัยค้างสงสารพี่ก็จะลา สงสารสาริกา ที่พี่มาควนคำรำวอน น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอ้สาลิกาเวลานี้ไร้รังนอน ไม่ได้นอนเตียงขอชายคาเคียงบังออน